สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมือกลอง
สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง
สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage
จ้ะ
ดีเจสาวน้ำยืน
จ้ะ
อีสานออนซอนนะครับ
จ้ะ เอฟ ซี พ่อโจน้ำเด้อค่ะ เอฟ ซี สุขุสุคนนั่นล่ะเนาะ
เอฟ ซีบ้านขิวบ้านฮักบ้านสั่งบ้านหยังก็ตามแต่ที่ซอยดันให้ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายนะครับ
หลายบ้านเหลือเกิน หลากหลายบ้านเหลือเกินเป็นจังไดดีใจบ่
ติดหนึ่งมาแรง
ดีใจบ่
ก็ดีใจแต่เมื่อวานตั้งแต่หูข่าวแล้วล่ะว่าติดหนึ่งมาแรงนะครับ
จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นเพลงที่มาแห้ง
สุดๆเลยเนาะ จ้ะ
นะครับแบบสุดๆเลยนะครับ
จ้ะ
มาแห้งจนไอ้การใช้ตั้งโตบ่ทันแล้วนะครับเราว่ามันบ่มี
เขาบอกว่ามี after shock นำด้วยแบบนี้เนาะ
อืมมันบ่มีแบบ
<laughs> ได้เบิ่งคลิปแล้วบ่
เราว่า มันมันบ่มีสัญญาณหยังบ่งบอกมาเลย
จ้ะ
เพราะว่าเพลงมันหกเจ็ดแสนมันมันบ่ทันติด
จ้ะ บ่ติดบ่ติดแบบว่า
บ่ติดมาแรงแบบสิบเก้า
บ่ติดมาแรงเออ
สิบห้าสิบสองหกเก้าอะไรประมาณนี้น่ะนะ
ถ้าเป็นคน ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะมียี่สิบมาแรงห้า
แมน
อ่าสิบสามมาแรงเก้ามาแรงแม่นบ่แต่นี่พรวด
แมน ตุ่มเธอเดียวเลยไอ้การใช้ว่าตุ่มเธอเดียวขาเป๋เลยเสียเงินหมื่นเลยแล้ว
ช็อกเลย ช็อกเลยว่าซั่นนะคะเออเนาะ
เสียเงินหมื่นเลยเออ
แต่ก็ แต่ก็ดีใจนะคะ
คือแมนก็ดีใจนั่นแหละเออ
นอก นอกจากติดหนึ่งมาแรงอ่าหนึ่งมาแรงเนี่ยก็ยังผ่านหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว
อืม แมนเมื่อคืนนี่ล้านกว่าไปแล้วนะครับฮอดมื้อนี้
นะ จ้ะ แมนค่ะก็ยังไปเรื่อยๆ
แมนยังไปเรื่อยๆคือเพลง
เบิ่งเบิ่งโอกาสแล้วแบบนี้
แห้งเบิ่งก็แห้งไปนั่นแหละแม่นว่ายอดวิว
จ้ะ ก็คือกันกับเพลงของอีหลาอุ๋งอิ๋ง
อืม
เอิ้นฮักนางเอกน้อยป๊าดพี่น้องเอ้ยสะออนห้าล้านกว่าแล้ว
แมน
ห้าล้านกว่าแล้ว
อันนั้นก็ยังติดหนึ่งมาแรงอยู่
หนึ่งมาแรงเจ็ดวันต่อเนื่องหนึ่งสัปดาห์
พอโจเพิ่นว่าให้ติดหนึ่งฮอดปีใหม่พุ่น <laughs> พอโจเพิ่นเออเอิ้นฮักนางเอกน้อยเออเพลงลูกให้ติดอันหนึ่งมาแรงฮอดปีใหม่พุ่นล่ะเพิ่นว่า
ให้ไปเรื่อยๆอ่าให้ไปเรื่อยๆ จ้า จ้า ก็ให้ไหลไปเรื่อยๆคือว่าเนาะแต่ว่ามื้อนี้งานเพิ่นอยู่ไสบัดนี้อ้าว
เออ แมน มื้อนี้อยู่ปลวกแดง
จ้าอยู่ปลวกแดง
วัดตากลำบ่
จ้าอ่านเบิ่งติอยู่เบิ่งติล่ะเปิด
วัดตากลำนะครับปลวกแดงระยองนะครับ
เปิดเบิ่งคิวงานเพิ่นเบิ่งมื้อนี้
เดี๋ยวเด้อนะครับ
อยู่ไสกันนะคะมื้อนี้ก็
เมื่อเมื่อคืนคนหลายเขาเจ้าว่าอยู่
เชิญชวนพี่น้อง กะ
บ้านบึงคนหลาย
กะเชิญชวนพี่น้องค่ะเชิญชวนพี่น้องสุขุสุคนไปม่วนไปซื่นนำกันนะคะ
นะครับ อืม นี่ ตรงข้ามแอลจี
ไปเป็นกำลังใจ จ้ะ
วัดคลองกลำตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ค่ะ
บ่ไกลจากบ้านบึงได้นี่
แม่นบ่คะ
ประมาณห้าหกสิบโล
อืมจ้ะจ้ะก็เดินทางสบายเนาะมื้อนี้เนาะ
นะครับนี่บ่ไกลจากเมื่อคืนนะครับ แม่นแม่น
พี่น้องเฮาผู้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทางนั้นโดยเฉพาะพี่น้องทางโซนอีสานเฮาเนี่ยก็ไปเป็นกำลังใจนะคะ
อืม หลาย แม่นหลายอยู่ตามโรงงานแล้วก็มื้อนี้วันเสาร์เหงาได้ไงปลวกแดงอีกแล้วพี่น้อง
จ้ะ จะอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะก็ให้ไปม่วนซื่นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อโจกับอีหลาอุ๋งอิ๋งไปฉลองไปฉลองเพิ่นหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวไปฉลองมาแรงนำเพิ่นอ่ามันบ่มีเด้พี่น้องเอ้ยมันบ่มีง่ายๆเด้ปรากฏการณ์ที่ว่าจะ
เออ อืม
จากช่อง YouTube เดียวกันอ่า
อืม
ค่ายเพลงเดียวกัน เราติดหนึ่งมาแรงคู่กันแบบนี้ มันมันบ่มีง่ายๆอะนะพี่น้อง
แล้วก็เป็นช่องช่องเพลงใหม่ด้วย เป็นช่องช่องที่สร้างใหม่
มันก็เป็นตะเงิดนะนะคะ
เออ มันเป็นตะงึดหลายแม่นบ่
เบิ่ง แม่นได้เบิ่งได้เห็นยามใดก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยค่อยงึดจังเลยจังซี้นะแต่ว่าก็สิมีขิวจังเลยนำนะ
อืม
<laughs> มีทั้งมีทั้งงึดและขิวอะนะเออกับแล้วแต่เนาะสุดแล้วแต่เพิ่นคือว่าเนาะแต่ว่าเฮาก็เป็นกำลังใจให้กับให้กับอ่าบอสโจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อไป
แม่น
พี่น้องก็ไปม่วนนำกันจ้ะ
หลังจากที่เพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายติดหนึ่งมาแรงปุ๊บนี่
ค่ะ
มันก็มี after shock ตามมา
จ้ะ
สำหรับผู้ที่อัดฉีดไว้
ก็บ่เป็นปัญหา เพราะว่าทุกคน
บ่เป็นปัญหาแต่ว่า
ทุกคน
มันก็เป็นภาพเป็นตาฮักตาฮักคือไอ้การใช้จังซี่เออ
ทุกคนก็อยากให้ ทุกคนก็อยากเห็นภาพนี้
ไอ้การใช้แล้วว่า มันบ่มีวี่แววมาก่อนเลยว่ามันสิมาติดหนึ่งอยู่ดีๆ มันก็ตุ่มมาเลยเพิ่นว่า
สงสัยพวกเฮาจมหลาย
อืมแม่น อืม
สงสัยแต่ละคนก็โพสต์แม่นบ่ว่าเกิดหยังขึ้น YouTube เจ้าเฮ็ดหยังอยู่อิหยังจังซี้นะแบบ แต่ละคนก็แบบงงอะนะคือเป็นงงเพราะว่ายอดวิวขนาดนั้นน่ะเจ็ดแสนแปดแสนแล้วทำไมไม่ติดมาแรง
อืม
มันก็แปลกบ่ล่ะพี่น้อง
บัดตานี้
รุ่นนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นยอดมาลัยเหมือนแรงนี่นะ
นี่ล่ะ
จ้ะ
ก็คนที่อัดฉีดไว้พี่น้อง คนที่อัดฉีดไว้แล้วก็อ่าเงินรางวัลที่จะเพิ่มมาใหม่
ค่ะ จ้ะ
นะครับ คือเงินอัดฉีดไว้เนี่ยคือสาวน้ำยืนนี่
คือสิเป็นตาออนซอนเนาะมื้อแลงนี้เนาะ
สามพันนี่ก็โอนไปก่อนแล้ว
นั่นคือสิเป็นตาออนซอนเนาะมื้อแลงนี่มาลัยบอสโจคือสิพวงบักใหญ่
อ่า อืม อยากสิฮู้ว่า
เนาะ
มาลัยบอสโจมาแลง
จ้ะ สิจักแสนเนาะ
สิพวงใหญ่ส่ำใดบ่บ่บ่อยากสิฮู้พวงสิใหญ่ส่ำใดสาวน้ำยืน
สิพวงใหญ่ส่ำใดหรือเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะ
บ่แม่นแต่เห็นแต่หน้าคนจังซี่บ่มาลัยบังหมดบ่
เออ บอกบอกก็บอกขนาดหนึ่งมาแรงเลขหนึ่งยังบังเบิดเนาะเออเลขหนึ่งยังบังเบิดเห็นเพชรสหรัฐเพิ่นโพสต์บ่เพิ่นโพสต์ว่าเพิ่นโพสต์ว่ากะโพดนั่นน่ะเพิ่นโพสต์ว่าจังใดก่ออัน
เออ โอ้ย อืม
ให้เพิ่นจักเปอร์เซ็นต์แบบอิหยังแหน่ให้อิหยังก็เพิ่นโพสต์ในนะ
อย่าบอกได้ว่ามาลัยน่ะบังโตเบิดเลยเหลือแต่หัวเหลือแต่หน้าจังซี่
จ้ะ
เขาสิขิวตื่มเด้บอสโจ
โอ้ยเบิ่งตาทา
เขาสิขิวเจ้าตื่ม
เบิ่งตาทาเนี่ยเบิ่งตาทาเนี่ยยามเพิ่นเพิ่น <laughs> ตั้งโต๊ะพุ่นเด้เนาะตั้งโต๊ะแถลงข่าวได้มื้อคืนก็ได้
เพราะว่า หลังจากอัดฉีดแล้ว
อืมแม่น
มันต้องมีเพิ่มเติมมาล่ะ เอฟ ซี
แม่น
อ่าคนฮักเพิ่นหลายเติบอยู่เด้เพราะอันบอสโจเนาะ
ก็มาลุ้นเบิ่งพี่น้องค่ะว่ามื้อแลงนี้
ไออยากฮู้
มาลัยน้ำใจของของทุกคนเนาะ
อืมพวงมาลัย
ที่ร่วมแสดงความยินดีกับบอสโจสิพวงใหญ่ปานใดพี่น้อง
แม่น
หรือจะจังใดนั่นกะเบิ่งในงานนั่นล่ะเนาะไปติดตาม
โอ้ คนคือสิขิวเติบเนาะเกิดมาไล่แบบพวงมันไงบังเบิดโตเบิดขาเหลือแต่หัวจังซี่เหลือแต่หน้าจังซี่นะ
ในงาน ก็บ่ล่ะก็บ่ล่ะเนาะก็ดีใจซั่นตั่วเนาะ
เอ้า ก็คนมันขิวเนาะ
ก็ดีใจตั่ว
คนขิวมันก็สิขิวตื่มตัวเนาะโอ้ยเออ
ก็ดีใจซั่นตั่วเนาะสิไปขิวจั่งใดเนาะก็ดีใจนำเพิ่น
หรือเป็นเอารูปไปเอา
ก็ดีใจนำเพิ่น
เอารูปถ่ายรูปไปอันลงให้เขาขิวบ่จักเพื่อนนั่น
จั่งจั่งใดก็สร้างเถาะคนส่วนหลายก็จะจะยินดีนำเพิ่นก็จะให้มาลัยให้พวงบักใหญ่แต่เพิ่นเนี่ย
เออ อืม
ได้เสียให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเด้
แน่เพิ่นเว้าละเด้
เอ้าเนาะถ้าติดมาแรงนี่ก็หนึ่งหมื่นบาทเด้เพิ่นบอกลูกสาวไว้
อืม แม่นอยู่หนึ่งหมื่นอยู่แต่ว่า
เพิ่นบอกลูกสาวไว้
เห็นว่า
จ้ะ
ลูกสาวก็ใส่พ่อหลายเติบตัว <laughs> ขึ้นกันไปขึ้นกันมา
ก็ตาฮักดีเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ กำลังใจเนาะเป็นธรรมดาแม่นอืม
พอได้ลุ้นได้เชียร์ไปนำกันก็เป็นแรงใจไปนำกันเอาย้ำอีกจักเทื่อแหน่
อืม
มื้อแลงนี้งานเพิ่นอยู่ไสเกาะงานเพิ่นอ่า
มือแรกนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอ
จ้ะ
ปลวกแดง
จ้ะ
จังหวัดระยองนะครับ
จ้ะ
ตรงข้ามกับ แอล จี นะครับ
จ้ะ
วัดคลองกลำ
จ้ะ
ตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดง
จังหวัดระยองเนาะ
จังหวัดระยองฮินะครับพี่น้อง
<laughs> ระยองฮิสั้นจันฮิยาว
เออ ใช่
<laughs> พวงมาลัยจะใหญ่ไหมฮิ
พวงมาลัยจะใหญ่ไหมฮิ ที่ปลวกแดงระยองคืนนี้
พวงมาลัยบอสโจเนาะ
ฮิ
พวงมาลัยบอสโจจะใหญ่ไหมฮิว่าซั่นพี่น้องอย่าลืมไปเป็นกำลังใจนะฮิ <laughs> ต้องว่าจังซี่บ่คะแม่นอยู่บ่พี่น้องขอขออนุญาตพี่น้องเด้อเห็นแต่เขาเจ้าเว้ากันนะพี่น้องทางระยองเว้าแบบนี้บ่
อืม แต่ข้าเจ้าก็จะว่าแบบเน่อๆหน่อยเออ
บ่
เออจะเน่
สาวน้ำยืนก็บ่ฮู้กะ
อเน่อ
ทดลองเว้าซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทางระยองก็ได้เนาะเอาไปม่วนซื่นกันพี่น้องบ้านเฮาผู้ไปทำการทำงานทางนั้นนำนะคะถือว่าอ่าคลิปนี้ก็เอามาประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเชิญชวนพี่น้องไปม่วนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับพ่อโจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็ลุ้นมาลัยบอสโจมื้อแลงนี้
อืม นั่นล่ะ
สิพวงใหญ่ปานใด
สำคัญก็คือมาไล่บอสโจมาแรงสิพวงใหญ่
เป็นตามีคนคิวหลายค่ะเด้เนาะ
ส่ำใดนะครับ
เอาขอบคุณค่ะพี่น้องติดตามเบิ่งคลิปวิดีโอเด้อค่ะเป็นแห่งใจซอยกันต่อไปอาจจะมีนางเว้านางจาแบบนี้นำอาจจะมีบรรยากาศทางอ่าทางหน้างานหรือว่าในมือที่ได้มีโอกาสตามไปถ่ายคลิปกะฝากตอนกันไปแบบนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ซอยเบิงซอยแชร์นะคะขอบคุณได้หลายค่ะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาลัยบอสโจคืนนี้ที่ระยอง จะใหญ่ไหมฮิ